ดูดูดู นู่นน่ะน่ะน่ะ เฮ้ยมีตัวเดียวเลยเหรอ แม่
มะม่วงใบผมน้ำบอกว่านี่
ฮะดูพ่อบายโบก นี่ไหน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 
ดูดูดูเห็นไหมนี่
ดู
อุ้ยอุ้ยอะไรนี่
พ่อได้บายโบกแล้ววะนี่พี่น้อง
เพชรจ้าก่อน
ฮะ
จ้าพ่อก่อน
กินเป็นบ่น้อบายโบกบัดนี้ อ่า พ่อบายโบก เมื่อคืนแม่ก็กินมาสองหน่วย <laughs> ทวนวิทย์
เอาเอามา
เดี๋ยวลุงใส่ให้ลุงใส่ให้ลุงใส่ให้อาลุงใส่ให้
ไหนดูสิ
เดี๋ยวแม่ล้างก้นให้คนนี้ก่อน แม่ล้างก้นให้คนนี้ก่อนนะ มาลูกปะ
พลอย
จงจิ้งอุ้ยดูพลอยใส่พลอยช่วย
ไม่ได้ใส่ลายนะ เอาไหมลูก ม่วงใบบวกเอาปะ ห้อย อะ
ไม่ค่ะต้องบอกพ่อดีๆ ไม่ค่ะ อยู่ในกระเป๋าแม่
กินมะม่วงใบโบกน้อง กินเข่าใบบกม่วง กินไหมกินกับพ่อไหมคะ อันหนาบ่ท่านในล่างปืนลงเวทีครับ ม่วงแม่มั่นจ่าเป็นออกมาตอนครับ มาเห็นหลังเวทีครับผม กล้องมาชัดครับชัดเนี่ย น้องเพชรหาหมอฟันเก่งมาก แมนครับ กำหนดวันเปิดวงหรือยังคะยี่สิบเจ็ดกันยายนครับ
กันยา
น่าจะวันเดิมไหมแม่ปีที่แล้วเราก็ยี่สิบเจ็ด
ใช่
เพราะว่ามีงานยี่สิบแปด กินเขากระบงม่วงใบโบกครับ
อ้าว
กินเขาใบบกม่วง อันน้องแพ้ว่าว่ากินเขาใบน้ำตา
ไม่นะ
ไปอยู่น้ำปกติสงกรานต์แล้วก็สิมีนี่แหละครับเป็นหน้าบักม่วง
มันพอดีเลย
พอดีม่วงกะล่อน ไอ้แต่ว่าคนบ่กินบ่กะล่อนนี่
เจ้าคือบอกดักเถอะว่าสิบอก เนี่ยเราเห็นอันนี้หมกบราซิล
หมกปลาซิวครับเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
แต่ว่าอุ่นเหรอเด้นี่
ครับ
เขายังไม่อุ่น
อุ่นแล้ว
ลูกดู คะ ใช่ลูก นี่ นี่มันผัก
ชอบ ดูความเป็นธรรมชาติแบบนี้
บางอัน
อ๋อครับผม
ซื้อบักอื้อมาหนึ่ง ดูสิกินน้ำยุงมาเนี่ย แม่ เราจะไปบิ๊กซีบอก
ซื้อฟักทอง
เออฟักทองอ่ะ
บักม่วง สมัยก่อนนี่ ตอนเป็นเด็กน้อย คัน ลมฟ้าไหม้ฝนไหม้มามันสิมีลมแม่นบ่ครับคันลมแรงนี่แล่นไปต้นบักม่วงเลยเดะพี่น้อง ไปท่าเก็บบักม่วง บักม่วงมันสิหล่นบักม่วงบ่ายโบกหลังสงกรานต์ แต่ก่อนก็สิมีอยู่ อยู่บ้านสองสามต้นเนาะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นดับแนวหมดแล้วบ่ ได้ได้หากินยากแล้วครับหากินยากแล้วต้องไปซื้อกิน
ถูถูด้วย
แม่มันจ๋าจิลี่เพิ่นเอามาฝาก อรดีหุ่นดีมาก